คุณเสกสกลพร้อมแล้วนะคะ
อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณเสกสกลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณตาคุณกวางครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกท่านผู้ช่วย
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ช่วยครับถามอย่างตรงไปตรงมามันเกิดอะไรขึ้นทำไมสุดท้ายคำสั่งถึงออกมาเอาตอนตีหนึ่งในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังหลับกำลังนอนจนเกิดความสับสนกันไปหมดครับ
ที่ข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีอะไรเลยคุณตาคุณกวางครับท่านนายกได้ชี้แจงตั้งแต่เย็นตั้งแต่วันที่ศุกร์ที่ 25 แล้ว
ครับ
ว่าครับว่าจะมีมาตรการในการที่จะปิดแคมป์คนงานออกมาแล้วก็จะมีมาตรการในการที่จะ ดูแลพื้นที่เป้าหมายโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นโซนสีแดงเข้มนะฮะ
ค่ะ
กระบวนการขั้นตอนของการประกาศในราชกิจจานุเบกษามันก็เดินไปตามตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันเสาร์และมันก็ออกตามปกติตามขั้นตอนไม่ได้มีกรณีอะไรพิเศษว่านะครับที่จะไปต้องทำไมต้องออกกลางคืนมันเป็นกระบวนการที่ ในการควบคุมและก็ปล่อยในเรื่องของการออกตามระเบียบจะออกกลางวันหรือออกกลางคืนเนี่ยมันก็ไม่ได้กระทบเพราะว่าเราจะไปมีผลคือวันจันทร์ที่ 28 นะครับทีนี้ สิ่งที่คุณตาคุณกวางเห็นว่าสิ่งที่ออกมาไม่ต้องไปกังวลครับเรื่องของการมาตรการที่ท่านนายกตัดสินใจนั้นดีกว่านะครับหลายคนบอกเคยบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ปิดกรุงเทพเลยนะครับทำไมไม่ปิดประเทศเลยทำไมไม่ล็อกดาวน์เลย ก็ด่านายกถ้านายกล็อกทั้งกรุงเทพก็ด่ารัฐบาลด่านายกพอนายกมาตรการที่มันจะต้องควบคุมว่าเราเห็นว่าการระบาดโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มก่อสร้างเนี่ยเราก็ไปเจาะเอาตรงนั้นพอออกไปตรงนั้นก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อีกนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นมาตรการที่จะต้องนะครับไม่ว่าจะออกกลางวันกลางคืนแต่เราสามารถที่จะเข้าไปควบคุมในแคมป์คนงานได้เนี่ยตรงไหนจะเป็นประโยชน์ที่จะไม่ให้แพร่กระจายเชื้อแพร่กระจายไปสู่พี่น้องประชาชนเราต้องรีบทำครับ
ครับ
ไม่ใช่สาเหตุเรื่องของการไปลักหลับอะไรที่กล่าวหาเลยครับมันเป็นข้อความของฝ่ายค้านไม่ว่านายกจะหายใจเข้าหายใจออกยังไงก็จงด่าคุณตาไม่ต้องคุณกวางไม่ต้องไปตกใจครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่ที่จะป้องกันไม่ให้แพร่กระจายและไม่ให้แพร่ระบาดหนักยิ่งขึ้นตรงนั้นต่างหากเป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล
นิดนึงครับคุณเสกสกลครับนิดนึงครับท่านผู้ช่วยครับอันนี้เข้าใจว่าทุกอย่างไปตามขั้นตอนแต่มันไม่ช้าเกินไปหรือเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแรงงานเขาก็เดินทางกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้ว
ครับ ผมเรียนพี่ตาคุณตาอย่างนี้นะฮะคุณกวางครับผมเรียนอย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้ว่า พอเราประกาศณวันศุกร์นะครับท่านนายกให้สัมภาษณ์ณวันศุกร์เนี่ยนะครับเราก็รู้แล้วว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่รีบดำเนินการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดถึงวันจันทร์ก็จะถึงวันจันทร์เนี่ยคุณตานะครับเราก็ต้องรีบให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานแล้วก็
ครับ
คุยกับผู้ประกอบการว่าอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายมันอาจจะมีท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นก็ออกมาแล้วอาจจะมีบางคนที่พอรู้ข่าวจากสัมภาษณ์ก็มีการเคลื่อนบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้มากครับยังควบคุมได้โดยเฉพาะนะครับผู้ประกอบการที่ให้ความร่วมมือนี่เยอะแยะ 575แคมป์งานแคมป์คนงานเนี่ยของผู้ประกอบการเนี่ยเขาให้ความร่วมมือเสียส่วนใหญ่คิดเล็ดลอดไปจริงๆเนี่ยไม่มากมายครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ได้สูงอะไรเลยและในขณะเดียวกันคนที่เล็ดลอดไปเนี่ยเราก็สั่งการไปถึงทุกจังหวัดแล้วว่าให้มีมาตรการทางด้านสาธารณสุขด้านมหาดไทยมีการคัดกรองตรวจสอบมีอสม.คอยคุมคนที่เล็ดลอดออกไปมีมาตรการแล้วก็ยังสั่งห้ามเรื่องการเข้าออกมีการตั้งจุดสกัดจุดตรวจอย่างรัดกุมนะตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหนักใจในการเล็ดลอดออกไปเราคุมได้แต่นะครับก็ต้องขออภัยจริงว่าบางคนบางแคมป์คนงานเนี่ยปล่อยไปเล็ดลอดออกไปแต่ว่าจำนวนไม่มากนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆแต่สิ่งสำคัญคือเราสามารถคุมปริมาณใหญ่ได้ปริมาณใหญ่ได้นี่คือการที่เราต้องการช่วยพี่น้องประชาชนนะครับไม่ให้เชื้อแพร่กระจายเพราะเราได้สำรวจแล้วว่าเชื้อที่แพร่กระจายมันเกิดจากกลุ่มแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับอันนี้เรียนคุณตาคุณกวางอย่างนี้นะครับ
ครับ แคมป์ ครับแคมป์คนงานก็ส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ช่วยทีนี้ถามต่อแล้วร้านอาหารทำไมถึงต้องรีบปิดจังเลยเขาไม่มีเวลาได้เตรียมตัวสต็อกอาหารเห็นที่เขาวิจารณ์กันใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ของมันก็เน่าขายไม่ทันรอไปปิดสักเดือนหน้าไม่ได้หรอครับร้านอาหารเนี่ย
ผมเรียนอย่างนี้ว่าเนี่ยเราก็ต้องเลือกปัญหาคือเรารู้แล้วว่าจุดที่มีปัญหาต่อมาก็คือหลังจากนั้นแล้วก็มีการดื่มเหล้าเมาสุรากินกันนะครับเปิดหน้าคุยกันดึกดื่นอะไรต่างๆเราเห็นสภาพแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับคุณต้าคุณกวางลองทราบนะว่าก่อนที่เราประสบความสำเร็จในการล็อกดาวน์คราวก่อนครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับนั่นคือเราปิดร้านอาหารนะครับเราล็อกดาวน์กรุงเทพแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นคือเราล็อกดาวน์แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดล็อกดาวน์ทางกรุงเทพหรือว่าทางทีมศบคได้พิจารณาแล้วว่าทำมันล็อกดาวน์ทั้งระบบเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจก็เสียหายแน่นอนที่สุดคุณตาคุณกวางก็เคยเห็นว่าเวลาล็อกดาวน์ทั้งหมดเลยเนี่ยสิ่งที่ปรากฏก็คือพี่น้องนะครับด่าว่ามามีการปล่อยคลิปออกมาด่านายกว่ารัฐบาลเยอะแยะว่าล็อกดาวน์ไม่มีจะกินไม่มีรายได้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับจะไปซื้ออาหารจะไปอะไรก็ไม่ได้แต่เราเห็นแล้วว่าเวลาไปนั่งกินเนี่ยมันเกิดการแพร่เชื้อจริงๆนะครับการเพื่อแพร่เชื้อนี่มันเอาไม่อยู่พอเอาไม่อยู่เรารู้แล้วว่าจุดที่มันมีปัญหาข้อที่2นอกจากแคมป์คนงานแล้วก็คือจุดร้านอาหารนะครับที่ไปนั่งกินดื่มเหล้าเมาสุราดึกดื่นเนี่ยเกิดผลกระทบแน่นอนเอาละทีนี้มันผลกระทบต่อพี่น้องผู้ประกอบการร้านอาหารไหมผลกระทบนะครับซึ่งขณะนี้ท่านนายกก็กำลังดูว่าจะนะครับดูแลหรือจะเยียวยากลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารอย่างไรนะครับถึงแม้จะมีอาหารที่สต็อกไว้เสียบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ต้องหามาตรการที่จะดูแลต่อไปว่าเขาเกิดผลกระทบอะไรและจะเยียวยากันอย่างไรไม่ใช่ท่านไม่นิ่งนอนใจไม่ดูแลหรือปล่อยปละละเลยแต่ระหว่างร้านอาหารที่ของเสียหายกับโควิดที่จะแพร่กระจายออกไปอีกมากมายน้องกวางคุณตะลองคิดดูสิครับว่ามันต้องการเอาอันไหนมาก่อนอันนี้เห็นใจนะไม่ใช่ไม่เห็นใจนะครับทางศบคทางนายกและก็ทางรัฐบาลเห็นใจผู้ประกอบการที่ซื้ออาหารมาตุนไว้แต่เราจะหามาตรการที่จะเยียวยาหรือดูแลกันให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ท่านผู้ช่วยคะ ทีนี้เนี่ยพอในมุมว่าร้านอาหารก็ยังมีการไปดื่มเหล้าในร้านอาหารอยู่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องห้ามนั่งทานในร้านด้วยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเรื่องของเหล้าเบียร์สุราเนี่ยร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามห้างนี้ก็ยังขายอยู่เลยนะคะ
ครับผมใช่ครับ
คือหมายถึงว่าถ้าเราจะห้ามส่วนนี้ไม่ให้คนไปก๊งเหล้ากันตั้งวงกินเหล้ากันเนี่ยมันยังมีส่วนที่
เขาก็ดื่มกันที่บ้านได้อยู่ดีครับ
ไปซื้อตามร้านยังมีอยู่เลยอะค่ะ
เดิมเรียนอย่างนี้นะฮะคุณกวางคุณตาครับเดิมมาตรการแต่ก่อนนะเราก็ห้ามขายเหล้าสุราเนี่ยในมาตรการสมัยยุคแรกๆนะครับ
อันนั้นคือล็อกดาวน์นั่นคือล็อกดาวน์ครับ
แต่ตอนขณะนี้เนี่ย ตอนล็อกดาวน์เนี่ยนะครับณขณะนี้เราก็ดูผ่อนปลนทีละอย่างก่อนว่านะครับในร้านอาหารนี่โอเคละเราห้ามดื่มในร้านแล้วก็ซื้ออาหารกลับกินทานที่บ้านจะปลอดภัยก็เหมือนเราให้ความร่วมมือนะครับว่าเราอะไรที่จะปลอดภัยพี่น้องประชาชนก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยทำทางท่านนายกลำพังสคบทำลำพังทีมแพทย์สาธารณสุขเนี่ยนะครับจะมีมาตรการอย่างไรถ้าพี่น้องประชาชนไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่สามารถที่จะชนะไปได้ไม่สามารถที่จะป้องกันได้เราต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนายกพูดอย่างนี้มาตลอดดังนั้นการที่อาจจะไปทานที่บ้านเนี่ยนะครับในกลุ่มเล็กๆน้อยนะครับคนสองคนที่เราฉีดวัคซีนแล้วปลอดภัยแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจแล้วว่าเราไม่มีเชื้อโควิดและไม่ไปข้างนอกไม่ไปแพร่กระจายที่อื่นหรือไปรับเชื้อมาที่อื่นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยังต้องให้โอกาสอยู่นะครับแต่ในที่สุดถ้ากรณีเห็นว่าการซื้อสุราไปดื่มแล้วก็จะมีการแพร่กระจายอีกก็เป็นมาตรการต่อไปก็ยังต้องเป็นมาตรการต่อไปที่อาจจะต้องมีการปิดล็อกสุราในอนาคตในวันข้างหน้าแต่ในขณะนี้เอาเบื้องต้นก่อนว่าซื้ออาหารกลับไปทานบ้านแล้วงดดื่มนะครับในร้านอาหารนะครับการชุมนุมหรือการนั่งกินกันตั้งแต่กลุ่ม 20 คนขึ้นอะไรนี้ก็ต้องงดก่อนนะครับแต่ว่าโรงแรมอะไรต่างๆก็ยังเปิดอยู่นะครับยกเว้นการจัดสัมมนาจัดอะไรต่างๆนี่ก็ของดจัดเลี้ยงก็ต้องของดไว้ก่อนสิ่งต่างๆเหล่านี้คือการขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันครับวันนี้เราจะก้าวผ่านไปให้ได้เราชนะให้ได้ นายกทำคนเดียวไม่สำเร็จสบคทำไม่สำเร็จทีมแพทย์ไม่สำเร็จแต่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนแต่อย่าไปฟังฝ่ายค้านที่คอยบิดเบือนนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรถึงทำดีแค่ไหนก็โดนด่าถึงทำดีแค่ไหนก็วิพากษ์วิจารณ์คุณตาคุณกวางครับนี่เป็นเรื่องบริบทของฝ่ายค้านเราเข้าใจได้ครับ
ค่ะท่านผู้ช่วยแปลว่าอย่างเงี้ยเรื่องของ10มาตรการรวมทั้งเรื่องร้านอาหารด้วยเนี่ยยืนยันว่าคือมาตรการเนี่ยออกมาตั้งแต่วันศุกร์
ครับ ครับใช่คือท่านนายกชี้แจงความสุขแต่มีผลวันนี้ครับวันที่28คือวันนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงมีข่าวเยอะๆเรื่องร้านอาหารเมื่อช่วงตีหนึ่งตีสองวันอาทิตย์ล่ะคะ
หมายความว่าไงครับหมายความว่า
คือตอนวันศุกร์เนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีการเรื่องของคุมเข้มมาตรการเกี่ยวกับร้านอาหารเราเข้าใจ
ครับ
เราเห็นเรื่องปิดแคมป์
ว่าจะเกี่ยวกับแคมป์คนงานแล้วก็เรื่องของการเดินทางแต่ณตอนนั้นเราก็มั่นใจแล้วว่ามันจะไม่เหมือนล็อกดาวน์เพราะล็อกดาวน์กับไม่ล็อกดาวน์เนี่ยมันต่างกันอยู่พอสมควรถูกไหมครับแต่สุดท้ายพอเช้ามืดจริงๆไม่เช้ามืดกลางดึกวันอาทิตย์มันออกมาแล้วพอมันเกี่ยวกับร้านอาหารด้วยมันก็เลยกลายประเด็นเป็นประเด็นดราม่าไงครับ
ครับ คือเรียนอย่างนี้ครับใช่เข้าใจคุณตาคุณกวางครับผมเข้าใจในความ ที่พี่น้องผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับอาจจะต้องกระทบผมเรียนว่ากรุงเทพมหานครท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ได้เสนอมาทางสบค นะครับว่ามันมีความจำเป็นนะครับกรุงเทพมหานครถึงได้ต้องประกาศในเรื่องของการ รับประทานในร้านอาหารด้วยนะครับเพราะกรุงเทพเขาจะรู้ดีในฐานะที่ผู้ว่าและก็ ทีมฝ่ายสาธารณสุขของกรุงเทพเนี่ยเขาเห็นแล้วว่า ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญ
ครับ
นะครับเป็นจุดสำคัญที่จะมีการแพร่เชื้อดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงต้องรีบออกมาอาจจะกระทบอย่างที่ผมบอกแล้วกระทบแล้วก็ต้องแก้ไขแล้วก็หาช่องทางดูแลกันไปแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจ ที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนครับบางเรื่องเนี่ยเราปล่อยปละละเลยเห็นไหมยอดมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นถ้าเรามัวแต่ใจเย็นนะเราไม่ดำเนินการใดๆนะครับยอมเจ็บปวดของผู้ประกอบการส่วนหนึ่งแต่รักษาชีวิตผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องจำเป็นครับเจ็บปวดยังไงก็ต้องช่วยกันจำเป็นเห็นใจแต่ก็ต้องทำเพื่อประโยชน์
เข้าใจค่ะ
ครับ
ของคนส่วนใหญ่ครับ
สุดท้ายนะครับท่านผู้ช่วยฮะเห็นใจเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่รู้ไหมครับว่าท่านนายกสมาคมภัตตาคารไทยเนี่ยก็เสนอว่างั้นข้าราชการยอมลดเงินเดือนเพื่อช่วยเหลือประชาชนบ้างแบบนี้คุณเสกสกลว่าไงครับ
คือในส่วนของแรงงานเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ให้ช่วย 50% แล้วอยู่แล้วครับส่วนของแรงงานก็ช่วย
ครับ
50% แต่ส่วนของภัตตาคารอะไรสมาคมท่านก็มีการประสานงานมากับทีมสบคตลอดท่านนายกสมาคมก็มีการประสานงานซึ่งตรงนี้เรารับฟังและเราก็จะได้พิจารณาดูว่านะครับทางรัฐบาลและทางสบสและคณะกรรมการที่เป็นที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจของท่านนายกจะได้พิจารณานะครับดำเนินการหามาตรการเยียวยาดูแลนะครับมีอะไรที่เป็นประโยชน์ครับก็ท่านนายกสมาคมภัตตาคารอาหารไทยก็ได้ส่งเรื่องมาตลอดนะครับแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆก็ส่งมารัฐบาลไม่ดิ้งนอนใจอะไรที่เยียวยาได้เราเยียวยานะครับนี่คือสิ่งที่ความตั้งใจสูงสุดของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและ
ครับ ครับ ครับ
ทีมรัฐบาลครับ
อย่างวันนี้เองเนี่ยเช้าวันนี้มีการถกของทีมเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นมาตรการเร่งด่วนออกมาไหมคะคุณเสกสกลคะ
ผมว่ารอลุ้นนะครับรอลุ้นหลายๆมาตรการนะครับนี่คือสิ่งที่หลังจากเราได้ฟัง ท่านนายกแล้วก็ทีมสบสนะครับทีมสบคนะครับได้ฟัง ในหลายๆประเด็นในหลายๆเรื่องข้อเสนอแนะมาเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านนายกเองกับทางทีมเศรษฐกิจเองเนี่ยก็จะมีมาตรการอะไรที่ออกมาเรื่อยๆดีๆนะครับแล้วก็จะเป็นการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
ดังนั้นถึงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ต่างๆนะครับการเอาข้อมูลบิดเบือนการไปใส่ร้ายมันไม่ได้เป็นประโยชน์นะครับอะไรที่มันจะแก้ไขปัญหาประเทศชาติร่วมกันได้ประเทศนี้เป็นของคนไทยทุกคนเป็นของพวกเราทุกคนฝ่ายค้านก็หยุดบิดเบือนแล้วก็หยุดโจมตีน่าจะร่วมมือกันได้นะครับคุณตาคุณกวางครับ
เข้าใจครับ ครับครับท่านผู้ช่วยครับ ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผม
แล้ว 9 โมงเช้านี่ได้เข้าไปฟังกับเขาไหมเนี่ยประชุมเนี่ยครับ
ก็รอฟังข่าวอยู่ครับเพราะวันนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ต้องรอลุ้นข่าวแต่ผมไม่ได้เป็นทีมเศรษฐกิจด้วยแต่ก็รอลุ้นว่าจะได้มีโอกาสได้ฟังข่าวดีสู่พี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ครับครับ ครับ ขอบคุณมากครับคุณเสก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับคุณตาคุ
สกลครับ
ะคุณเสกสกลค่ะ
ณกวางครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหม
อืม
ก็องครักษ์พิทักษ์นายกก็พยายามอธิบายอย่างเต็มที่แต่ในท้ายที่สุดเราฟังมุมนี้แล้วเดี๋ยวไปฟังมุมผู้ประกอบการมั่งเบรกหน้าเราไปคุยเพราะว่า
อืม
เราคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะคุณธนิวันเนี่ยแล้วก็ต้องยอมรับว่าสงสารเธอเธอก็สู้เธอก็ยื่นหนังสือถึงท่านนายกตลอดเพราะว่าเธอเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการภัตตาหารนะ
เดี๋ยวถามให้เคลียร์ด้วยเรื่องของเงื่อนเวลาที่มีการประกาศนะคะว่า
ครับ